สวัสดีครับพี่น้องปองกุกพี่น้องปองไปมื้อนี้มื้อนี้ซ่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน คือเก่าเหมือนเดิมครับกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนเช้าๆโอ้ย ลมพัดเย็นดีคักอีหลีนะครับพี่น้อง บรรยากาศในสำนักงานตอนเช้าๆนะครับ ถือว่าลม พัดลมหนาวนะครับ อากาศครับเย็นสบายนะครับพี่น้องครับในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับพี่น้อง เมื่อคืนก็ได้ ซ้อมลำ นะครับเมื่อคืนก็ได้ซ้อมลำอย่างดี นะครับพี่น้องครับ โอ้มาเบิ่งครัว นะครับพี่น้อง เอ้า ผู้ใดเนาะยังอยู่นี่เนาะ
มาตื่นแต่เช้าเด้อ
ฮะ
มาเมียนออก
โอ้
เรื่องแปลน
มันเปลี่ยนครับ
กำลังอุ่นเขาไว้เดี๋ยวสิมาใหม่เพื่อนน้องๆเขามาซ้อม
โอ้ นี่ครับเรา
เอา มาแต่ยามใด
ฮะ
มาแต่ยามใด
ยามมื้อคืน
ก็ว่าก็เลยว่าคิดฮอดหมู่บ่อดบ่ได้บ่วะ
ถึงซ้อมลำถึงคิดฮอดหมู่
ก็เลยว่าโอ้ยมาแล้ว
มาช่วงบ่ายมื้อวานนี่
ฮะ
มาช่วงบ่ายก็เลยมาฮอดประมาณทุ่มหนึ่ง
มาเรื่อยๆแม่นบ่
มาเรื่อยๆ
เอาอยู่เอ้า ว่ามันข่อยฝันบ่ เห็นรถสินไทยรถไทยรถเสียออกอยู่ว่าอยู่ว่ามาขึ้นว่า
โอ้
นั่งอยู่หน้าบ้านเราบ่ตีนะ
เออ
เป็นจั่งใดกลับบ้าน
กลับบ้านก็
กลับบ้านอบอุ่นดีบ่ทางบ้าน
อบอุ่นม่วนกรุบอยู่ ตอนแรกว่าสิมามื้อนี้แหละ เพิ่นเลย
ย่านนั่น
นัดซ้อมลำก็เลยได้มา
เพราะว่าเขาวางตัวแม่นบ่วางตัวฉากออกฉากนั้นฉากนี้แม่นบ่
แม่น พู้นล่ะวันที่4พู้นล่ะเออวันที่4แล้วจั่งสิกลับใหม่
อืม
บ่บ้าน
อ๋อเราอั่นไปงานซะก่อนแม่นบ่กลับมาจั่งกลับบ้านใหม่
แม่น แม่น
เอาพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวเฮ็ดอันล้างถ้วยล้างจานก่อนนะครับ
นี่บรรยากาศ โอ้ยครับเราล้างสู่เช้าเด้พี่น้อง ของแท้ของแท้ บรรยากาศในสำนักป๊าด ฮะ เปลี่ยนไปแท้นี่
ห่วยมื้อวานเมียนเอาแล้ว
บ่
ก็มีก้อน
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง สุ้มเขียวนะครับ ครับพี่น้องสุ้มเขียวโอ้ย สุดยอดนะครับพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศในซุ้มเขียวนะครับ โอ้ กลับมารอบนี้จำซุ้มเขียวก็บ่ได้เลยนะครับ บรรยากาศในสำนักงานครับพี่น้องครับ ฮะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เกี่ยว มาเอากุญแจรถให้พ่อใหญ่กล้วยนะครับพี่น้อง เพิ่นจะไปซื้อเหล็กนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับพี่น้อง บรรยากาศในสำนักงาน ป๊าด บรรยากาศในสำนักงานนะครับพี่น้อง สายไฟ ครับ สะอาดสะอ้านนะครับพี่น้อง นี่ โอ้ โต๊ะใหม่นะครับพี่น้องครับ โต๊ะตะกี้ตั้งอยู่พู้นนะครับ เพิ่นเอาไม้ไว้ให้นั่งนะครับ โต๊ะแบบนี้หาเบิ่งยากเด้อครับพี่น้องนี่ แพงนะครับ แพง โต๊ะ เป็นโต๊ะไม้สมัยเก่านะครับ โต๊ะจากธรรมชาตินะครับพี่น้อง นี่ อันนี้มันต้นอิหยังเนาะนี่เนาะ นะครับ เอามาใส่อยู่ซุ้มเขียวนะครับ นี่ มื้อวานเบิ่งไลฟ์สดเห็นแต่แม่พรทำความสะอาด โอ้ย สุดยอดนะครับ อีแม่ข้อย ครับ นี่ บรรยากาศในสำนักงานนะครับ เอ้า น้องหมวยมานั่งหยังอยู่นี่อีก น้องหมวย นะครับ ตะกี้เพิ่นก็นั่งตากแดดอยู่พุ้นนะครับ บัดนี้ก็มานั่งอยู่พี้แล้วน้องหมวย นี่ครับ สาธุเด้อปู่วานรงค์นะครับ ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงนะครับ นำกลมนำเหลี่ยมลูกหลานเด้อ ลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัยมาฮอดมาจอดถึงสำนักงานแล้วครับ เทิงขาไปเทิงขากลับ ลูกหลานกลับบ้านก็เดินทางตลอดปลอดภัยอย่างดีนะครับ ปู่วานรงค์ นำกลมนำเหลี่ยม ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนี่พี่น้อง โอ้ย บรรยากาศในสำนักงานนะครับพี่น้องครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง โอ้ย งามงามนะครับ อยู่ซุ้มเขียวนะครับ เพิ่นก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ นี่สุดยอดอีหลี อันนี้โต๊ะนะครับ ไว้ให้ทีมงานนั่งเล่นนะครับพี่น้อง นั่งไลฟ์สดไลฟ์สดก็ได้ตัวนี้ โต๊ะนี้ มักแต่โต๊ะนี่แหละครับพี่น้อง เป็นโต๊ะไม้ธรรมชาติ อ่ะ อันนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ อยู่ซุ้มเขียวนะครับพี่น้องครับ ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ เด้อที่กดติดตามนะครับ ช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งยามเช้าๆ นะครับพี่น้อง ในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับ